สวัสดีครับพบกับ POPPED อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ก็จะเขาเรียกว่ามารีความหลังแล้วกันนะครับ ในเรื่องของเออการที่เรากระชับมิตรกับแขกรับเชิญนะครับ ก็จะทำนะครับก่อนที่เราจะไปถึงฤดูกาลสุดท้ายของซีซั่นนี้ไหมประมาณนี้นะ เนาะซึ่งเขาบอกว่ามีฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับนะที่เป็นแบบ อี เอ เอฟ ซี Sport นะครับใน สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองครับก็เดี๋ยวเราจะมารำลึกความหลังกันแล้วกันนะครับว่ามีแขกรับเชิญคนไหนบ้างที่มากระชับมิตรกับช่องกันบ้างนั่นเองครับนะซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกแล้วกันนะครับก็น่าจะมีประมาณสัก สิบ อี พี ได้นะครับนะในระหว่างก่อนที่เราจะไป ซีซั่นหน้านะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเอาอะไรไปได้บ้าง <laughs> มากน้อยขนาดไหนนะครับนะก็เดี๋ยวมาดู อี เอ เขาแจ้งกันอีกทีนึงแล้วกันนะครับซึ่ง อี พี แรกนะครับก็จะเป็นคนนี้เลยนั่นเองครับนะไปชมกันเลยครับ
สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากจะสนับสนุนเกมนะครับพี่ป๊อปมีร้านแนะนำมาฝากนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองนะครับมีบริการเติม FIFA Point และแพ็กเกจอื่นๆที่สำคัญคือราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนถูกและดีต้องที่ DubbleP เลยครับ
อ่ามีใครเป็น เอฟ ซี โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
เอ้ย ไม่ใช่ คนละเสียงดิ <laughs> เออมันต้องเสียงนี้ <laughs> ต้องเสียงนี้
I'm Derek Ray, and I'm joined for expert analysis by Stuart Robson.
ล้านแปดทุกคน โอ้ อีกหกวันน้องจะไปสองล้านป่ะวะ
Away now, this really ought to be a superb watch.
มีลุ้นนะมีลุ้นนะ หลายคนที่บอกว่าเฮ้ยต้องเติมเยอะ
And they face
ถึงจะแบบเล่นเก่งไม่ใช่เลยนะเอา จริงๆนะ
Well, Derek, as is always the case, the team that dominates midfield will be the team that controls the flow of the game.
ดูน้อง โน่เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ <laughs>
And that, for me, is the area that's key today.
ดูน้องโอ้ย ตายแล้วตายแล้วเสียบอลตั้งแต่สามนาทีแรกเหรอวะเนี่ย ตาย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 
Neymar.
อือหือ
Well, it looked highly promising, but they got nothing out of it.
เลนเช้งจงเกิดเลน เช้งจงมา
That's a lovely ball.
เลนเช้งจงมาไม่ทันว่ะไม่ถึงว่า อ
He knew he had to get to the ball, and he did.
ืมฝันใดไม่หลงเว้ย <laughs> นึกว่าจะหลงหน่อย <laughs> ไก่จะข้ามหัวฟันไดซะหน่อย แน่
And Bellingham.
น้องโน่เอ้ย
He has teammates around him.
พี่มีมานิ นี่นะน้องโน่ ให้เกียรติมานินี่ด้วย
Bellingham.
น้องบอกมี
Can he take advantage?
มีตัวไหนก็ยิงมาหมดแล้วครับพี่
Oh, crucial tackle. Brilliant.
ไปครับจังหวะนี้ครับรออะไร ไปทีครับจังหวะนี้
Well, the attack looks promising,
<laughs> อืม
but really sticking to their task defensively.
โอเคเอ้ยเล่นเช้งกลับมาเล่นเช้งจง อื
They've won back possession.
อเตโอ ไม่ให้เกิดเลยคนกำลังจะเกิด <laughs> คนกำลังจะเกิดไม่ให้เกิดเลยเหรอเตโอ
Ronaldo.
เฮ้ย
Ronaldo.
ส่งโคตรสวยว่ะ ครับนิ้วโคตรผิวเลยน้องโน่อะ
And Bellingham.
ตาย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 โอ้เกือบตาย
Excellent intervention by Desai.
เฮ้ยถึงเว้ยถึงครับ ไปนะครับโน่ไปแล้วนะโอ้ยยังมันไม่โลอะไรตอนนี้อยู่นี่
Mbappe.
ไปฮะ
Keane.
โอ้ขีนขีน ขีนอืมอ่ะ
Fine tackle there to prevent a chance.
ไม่ขออะไรมากครับขอขอเสมอน้องก็ พอ
Liverpool doing well to win back possession.
หรือว่าขออย่าเกินสามเม็ดก็พอหมายถึงว่าน้องอ่ะอย่าอย่ายิงพี่เกินสามเม็ดก็พอ
Cole. Kylian Mbappe. Messi.
ไปฮะไป ฮะจังหวะนี้ถึงแล้ว
Jude Bellingham.
ฟาวเลอร์มาอย่างนี้ครับ ถูกต้องครับจังหวะนี้ครับ
To do it on his own.
ไปครับโอ้โห
Messi. Messi with the goal.
เมสซี่มง
Strange when he doesn't get on
ไปแล้วครับ น้องโน่พี่นำไปก่อนนะ โอ้ เมสซี่
Well, here it is again. Just look at the quality of the cross. It's pitched perfect.
ตกใจ
And then what a great finish as well.
ตกใจ เมสซี่
Good connection with the ball, leaving the keeper with little chance.
โอ้
It's a great goal.
เอ้ยงงว่ะเมสซี่มายังไง วะ
Well, the managers will now deliver.
อ้าวหืม อ๋อนึกว่านูเยสครับมัดผมเหมือนกัน
Now they're going to alter things. Here's the substitution.
อ่าเป็นกิสแมนมาแทนนะไม่รู้มาแทนใครเหมือนกันนะ
So the two teams have switched around and the second half is underway.
ไปฮะเฮ้ยมาแล้วเลนเชงของเรา
Xabi Alonso. Lewandowski. Richarlison.
ไปฮะอือหือตาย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 
Lewandowski.
เลวานด้วย
Referee has let the advantage accrue to Liverpool.
ตายตาย ตายตายตาย
This could level it.
นั่นแน่ อือหือ นำอยู่แป๊บเดียวเองนำได้ไม่กี่นาทีโดนคืนแล้ว
Well, I have to say, this is a really good goal. He skips past his marker, and that gives him the space to get his shot away.
ไปฮะ fake shot สวยฮะเมื่อกี้
Excellent stuff.
รู้นะว่าน้องจะ fake shot แต่มันกันไม่ได้จริงๆนะ
Back underway.
บางที
One goal apiece here.
รู้แต่กันไม่ได้อะเคยเคยเป็นกันหรือเปล่าเอ้ ยไม่ถึงฮะ
Not the best clearance. And in the end, no damage done.
อ๋อโอเคอ่ะ
thirty minutes to go then.
ไซยี่ของเราไม่เน้นฝีมือฮะเราเน้นเราเน้นนักเตะช่วย
Roy Keane. Cole. Mbappe.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Kylian Mbappe.
เฮ้ย
In the lead again.
เมื่อกี้
Fully deserved.
ฟุก ฟุก
Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it?
โอ้ มาเล่นโบอะไรจังหวะอย่างนี้โอ้ย
So the ball is rolling again.
อ่ะฟุกฟุกฟุกนะครับ เมื่อ กี้
two one the score. What's going to happen next?
ปกติไม่กล้าใช้นะโอ้โหเอามาเลยเอ้ยใจเย็นครับโน่ครับใจเย็นครับ
Just couldn't stay in front.
ไม่ให้นำสัก
Now this
สามนาทีหน่อยเหรอ
square.
Well, here it is again.
โอ้ย ยิงคืนอีกแล้ว
He goes past his marker so easily with just a drop of the shoulder.
เจ็ดสิบแล้วเอ้า
And when he gets onto it, he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
ไปฮะ
That's a top-class finish.
And it's level again here. Both sets of fans being put through something of an emotional mangle.
อุ้ย อืม ฟันได้ โอ้ยต้องเขาเรียกว่าอะไรนะต้องระวังเลวานดีๆนะเนี่ยเลวานยิงไปสองแล้วเนี่ย
Richarlison.
Ruud Gullit on the attack.
นั่นแน่แน่
Is there to be late drama? But nothing comes of it.
ไปฮะ ไอ้ติใจเย็นครับติโอครับใจเย็นครับ
Lionel Messi.
ไปครับใครวะเนี่ยใครวะโอ้ย ติดนิดนึงติดพุงฟันได
Jude Bellingham. And the Liverpool throw-in forthcoming.
นี่ไง
Hakimi.
นี่ไง ครับ
And on to Bellingham.
โอ้โห
Good tackle, take it away.
แปดสิบเก้าเก้าสิบ คุณพระคุณ เจ้าคุณพระคุณเจ้า
The fourth official confirming that we'll have one additional minute.
คุณพระคุณเจ้า
And with that, the referee brings this contest to an end.
<laughs> รอด ตาย
All square here in what was a thoroughly compelling game.
<laughs> รอดตาย <laughs> โอ้ย
Stuart, your analysis.
Well, it could have gone either way.
เกือบตาย
I thought both teams were very positive, though.
โอ้ โห โอ้โห fake shot น้องโหดมากเลยอ่ะอืมอ่าโอเคครับไอเกมหนึ่งนะครับก็วันนี้เราจะให้แขกรับเชิญนะครับเล่นสองเกมนั่นเองนะครับ
They can
เออพี่ไม่ไลฟ์เฟซเหรอครับอืมนานๆทีแล้วกันนะครับน้องเอ็กต้าครับนานๆทีแล้วกันนะ นานๆทีครับ
And a warm welcome on what is a fine day for football.
โอเค ครับมา มาครับ
I'm delighted to be able to report.
อ๋อ แทนเนมา
I'm Derek Ray, and with me here on the commentary box is Stuart Robson.
นี่เอง กิสแมนแทนเน มา อ่า
And every reason to believe we're in for an entertaining match here. It's Sparta Prague
<laughs> เหลืองๆเยอะหน่อยนะ ครับโนครับ
taking on Liverpool.
Well, Derek,
ฝีมือไม่เน้นเน้นตัว
forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas. Whichever team wins one of those battles will win the game.
ไป ฮะฮาคิมิครับไป อุ้ยเกือบไปครับ พีทโอใครวะเนี่ย
Take it away. They've won back possession.
ไปครับไม่ออกฮะ
Keane. Now with Bellingham.
โอ้ ยังรูเล็ตอยู่เลยอ่ะ
Ronaldo. Nicely timed tackle. Ronaldo.
โรนัลโดครับ
Richarlison.
จะโดน fake shot เนี่ยเออเฮ้ยเฮ้ย โดนอีกแล้วโอ้โห
The opening goal of this match, and what a start they've made.
<laughs> โดน สับขาหลอก
Well, let's take another look.
สับขาหลอก อือหื
And wow, how cleanly does he hit that?
ออ่ะสวยฮะสวยสวยสวย เลยครับ
The keeper was never going to save it.
อ่า
What a good goal that is.
ยิง ยิงนำแบบนี้เราก็เละสิครับ
Moving again, how will they react?
<laughs> เละสิครับจังหวะนี้
Well, time has changed magnificently.
เฮ้ย ฟาวนะโน่
Well, pass after pass, maybe they can chisel an opportunity.
ไปฮะ อืมไม่ ได้ครับ อ่าเออได้นะ
Has awarded a corner following that touch.
<laughs> เดี๋ยวนะดูก่อนมันนี่นี่เราโอ้อยู่ไกลยังว่ามันนี่นี่มาหน่อยมาโอ้ยเดี๋ยวใส่ยี่ก็ได้วะโอเคอ่ะ
Beyond.
น้องโน่นี่ถือว่านับหนึ่งลูกเหมือนกันนะลูกเพราะว่าน้องโน่เก่งเออเราเราถือว่าเราเรานับเป็น
See again just how good the cross from Hakimi was, and it ends up with a fairly simple finish.
ประตู <laughs> โน่บอกอะไรวะเนี่ย
Certainly not much the goalkeeper could do about that.
ไอ้มันฟาวเมื่อ
So underway again following the goal that made things level.
กี้มันฟาวไม่เหรอ ไปฮะ ไปฮะ จังหวะนี้ครับ นู่นเลยครับ
Effective looking pass.
เห็นเบลลิงแฮมเข้าป่าเข้าดอยครับ
Reading it absolutely superbly.
อืมไม่ได้อะ เฮ้ยโรนัลโดใจเย็นเพื่อน โด โด
A real opening now.
ใจเย็นครับโดครับ โด โอ้
They're back in front.
โอ้
Stunning scenes here.
เห็นแล้วเห็นเห็นเห็นท่าแล้วเห็นโรนัลโด วิ่งไปแล้วรู้แล้ว
As you can see, he's a great talent.
ตายแน่ๆเลย
What a run, what a goal, and what a player he is.
นะ โอเค
So there we have it. Two one.
ไปนะครับสองหนึ่งฮะ อืม
Liverpool have given it away.
ใจเย็นครับ โนโนใจเย็น มาที่นี่คลองไว้ก่อน
Bellingham. Keane.
อ่าสามเก้าสามเก้าพอไหวพอไหวฮะ
Cole. Here's Mbappe. Ashley Cole.
นี่เลยครับ ตรง กลางครับ
Jude Bellingham.
ใครวะเนี่ยฟาวเลอร์
It's neat passing, confidence on the ball.
ฟาวเลอร์เหรออืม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 อุ้ย จูดใช่
Messi.
ใช่ไหม ไม่ใช่ฮะจูด
Lionel Messi giving it away, not really like it.
เลยไปละเลยเยอะไปละ
Well, the referee has instructed the fourth official to put two minutes on the board.
two minute two minute อืมไม่ถึงฮะ อ้าวยังไงอะ เอ้ ยได้ไหม
Well, that is how to play advantage.
ได้นะได้นะ ได้นะ
Read it well.
โอ้โห
Well, the keeper had to intervene, under a bit of pressure there.
เอ้ย ทำไมหม่งไปโดนกู ตัวอย่างนั้นล่ะ
But he took care of it defensively.
<laughs> โอเคอ่ะ อ่าเยี่ยมมากครับโน่ครับ
Well, the managers will have deliver their half-time
แหมเมื่อกี้เสียดายมากเลยนะ
talks.
ไปหม่งเข้าขาเขาเฉย
forty-five minutes in this game.
อืมอ่ะเอาใหม่ฮะเอาใหม่อ่าเปลี่ยนคริสแมน
Both substitutes have been getting ready, will come on at the same time.
มานะครับ สไตล์น้องก็จะ เป็นแบบพิวๆนะครับนะก็จะแบบเน้น skill เยอะนะ
So they get the ball rolling again, and work to do for Liverpool in the second half.
อ่า skill เสร็จนะ ครับถ้ามีช่องนะครับน้องก็จะ หาจังหวะยิงนะครับ ซึ่งถือว่ายิงคมนะ ในลูกแรกนะที่โดนอ่ะ โดนนอกกรอบนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ
And Bellingham.
เออโอเคอ่ะใครวะ เมื่อกี้ใครหมอวะรอยคีนเหรอ
Now on level terms.
ฟาวเลอร์เอาฟาวเลอร์ฟาวเลอร์นะครับอ่ะ
Here's the replay, and what a well-delivered cross this is.
ของพี่ก็ หาหากิน กับลูก
Perfectly placed, which makes it a fairly simple finish in the end.
ลูกหมงครับน้องโน่
It's a really good goal.
Well, another equaliser. What a topsy-turvy game this has been.
ฮะ ริชาริสันเอ้ยโอ้ไม่ผ่านนะเลวานโอ้
He succeeds in clearing it.
เฮ้ยเลวานไม่ได้นะเนี่ย ตัวโหด เฮ้ย ตายกับท่านี้แหละฮะ
Textbook defending inside the box.
ตายกับ
Well, we're into the final half hour.
ไปฮะ อืมไม่ถึงฮะโอเคเลนเชงมาแล้วเลนเชงมาแล้ว
Messi. And Liverpool might be able to cash in.
เออไป โอ้ยมีจังหวะเป้มาเป้เป้โอ้โห
Hey! Well, they've won possession back. What can they do from here? Well, that's how to do it inside your own penalty area.
อืม มาฮะไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ
Lionel Messi.
อ่ะเว้ยได้ได้โอ้ยอ่ะ
Two for him today.
มีช่องนะมีช่องเมื่อกี้อืม
Masterful performance.
ตัวนี้คิดอยู่ฟานไดจะแบบ
Able to stop him.
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ เฮ้ยเล่นกับน้องตื่นเต้นนะ
A big moment in the dying Will it prove decisive here?
ไปฮะเตโอครับเตโอไปที่กุลิตนะไปฮะ วิสมัน
Good use of the ball, but can they trouble
เอ้ยอุ้ย เอา ใจเย็นครับ
level it?
โอ้ เฮ้ยเราต้องยอมจริงๆนะน้องคมมากเลยนะคือแบบยิงได้ทุกจังหวะเลยนะอ่ะถ้าเป็นเราเราไม่ยิงนะเมื่อกี้
You can see he hits this with so much power, but
โอ้โหแต่ เขาเรียกว่า คนที่เล่นเยอะๆนะครับเขาจะรู้เหลี่ยมเหลี่ยมการยิงจริงๆนะ
so athletic. That's a dynamic strike.
ว่ามุมมุมนี้แบบเข้าหรือไม่เข้านะซึ่งโนโน่เนี่ยเป็นคนหนึ่งนะครับที่แบบรู้เหลี่ยมในการยิงดีมากเลยนะ
Something of an emotional
ต้องต้องชมนะนี่
Oh, they have it again.
สมกับเป็นระดับท็อปจริงๆเอาจริงเออ
Griezmann.
ไปฮะ
Lewandowski.
ไปฮะไอ้จังหวะนี้สวยแล้วดิ คิดมันใจเย็นนี่คิดมัน คิดมัน <laughs> โอ้ย โอเวอร์โชว์อะไรจังหวะนี้เนี่ย โอ้โห
Well, here's the replay, and it's a really inviting ball played into the box, begging players to attack it, and then what a strike.
มานินี่ได้แต่ ประคองไปนะเมื่อ กี้ <laughs> อาที ที่แปดสิบห้าต้องบุก แล้วล่ะ
That's hit with such velocity, certainly no stopping that.
สามสี่ สามสี่สามห้ายังไงก็แพ้เออต้องบุกต้องบุกฮะ
Liverpool wanted the concession of a goal, but can they come up with a coherent reply?
ไปฮะจังหวะนี้ไปฮะอืม เบลลิงแฮม
Well, that's how to keep the opposition at bay.
สามสี่สามห้ายังไงก็โอเคอ่ะ จี จีนะครับน้องโน่ครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกกันนะฮะทำให้พี่แบบว่าได้ลุ้นช่วงหนึ่ง
It was a tight
<laughs> ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับที่แบบว่าอ่าเป็นการ remaster นะครับนะก็จะมีอยู่น่าจะประมาณสักสิบ อี พี นะครับก็ อี พี ที่สองเดี๋ยวไปติดตามอีกทีนึงครับว่าจะเป็นใครนั่นเองนะครับนะก็มาจากตัดออกมาจาก live stream นะครับก็เอามาแบบ remaster ให้ดูอีกทีหนึ่งนั่นเองครับนะแล้วก็อาจจะมีอ่า guest อีกคนนึงคนสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะแบบไป อ่าซีซั่นหน้าอะไรประมาณนี้นะครับนะ ซึ่งก็น่าจะเป็น guest ที่แบบ เขาเรียกว่าดังแน่นอนนะ guest คนนี้ดังแน่นอนนะครับซึ่งจะเป็นใครนั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งนี่ครับอันนี้เป็นกระชับมิตรอีกทีหนึ่งเนาะก่อนที่เราจะแยกย้ายนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ